อิสราเอลกร้าวท้ารบเดือดศึกสงครามตัวแทนจัด เอฟ สามสิบห้า ถล่มสถานทูตอิหร่าน หก เม็ด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราจะมาตามติดกันต่อเกี่ยวกับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามที่มันเกิดขึ้นทั่วทั้งภูมิภาคของโลกเราในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งมันก็มีสงครามที่เป็นจุดใหญ่ๆอยู่สองจุดตอนนี้นะครับจุดหนึ่งก็คือทางฝั่งยุโรปเป็นสงครามรัสเซียกับยูเครนจุดที่สองมันเป็นสงครามทางฝั่งตะวันออกกลางนะครับโดยมีอิสราเอลนะครับซึ่งตอนนี้ก็มี กรณีพิพาทนะครับใช้เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า นะครับโจมตีสถานทูตของอิหร่านนะครับมันก็ทำให้ภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับแดงฉานเร่าร้อนขึ้นมาในทันทีนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสงครามตัวแทนที่มันเกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆของโลกเหล่านี้นะครับมองเป็นภาพกว้างๆนะครับเราจะเห็นว่าฝั่งรัสเซียยูเครนเนี่ยมันก็จะมีนาโต้ที่ร่วมช่วยยูเครนรบและก็มีอเมริกาเกี่ยวข้องหนุนหลังด้วยนะครับมองมาทางฝั่งของ ตะวันออกกลางนะครับมันก็มีกรณีของอิสราเอลที่มีกรณีพิพาทกันอยู่กับกลุ่มฮามาสและก็ฮิซบอลเลาะห์ที่มีการระดมโจมตีกันอยู่ข้ามฝั่งเลยมานิดนึงครับลงมาทางใต้ก็ทางแถบทะเลแดงมันก็จะมีกลุ่มฮูตีนักรบฮูตีซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับมันจะเกี่ยวพัน ที่มองเห็นนะครับก็จะมีอเมริกานะครับอเมริกาก็ยังมาต้องปฏิบัติการในแถบทะเลแดงนะครับอ่าวเอเดนนะครับแล้วก็อิสราเอลซึ่งอเมริกายังต้องส่งขีปนาวุธมาช่วยเหลือทั้งหมดนี้ทั้งมวลนี้นะครับมันก็จะมีตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คืออิหร่าน อิหร่านนะครับจะให้การสนับสนุน เรียกได้ว่าทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆให้กับนักรบทั้งฮูตีฮิชบอลเลาะห์และก็กลุ่มฮามาสนะครับแล้วก็จะมีซีเรียเป็นจุดศูนย์กลางอาจจะเป็นจุดเคลื่อนไหวที่ทำให้อิหร่านนั้นสามารถส่งความช่วยเหลือต่างๆขีปนาวุธต่างๆเพื่อมาก่อกวนหรือว่ามา ทำลายหรือว่ามา ต่อสู้กับทั้งอเมริกาและก็อิสราเอลเพราะฉะนั้นสองกลุ่มนี้นะครับมองกว้างๆเราจะเห็นสงครามตัวแทนที่เกิดขึ้นนะครับโดยมีอเมริกาครับเป็นจุดศูนย์กลางของฝั่งหนึ่งและก็มีรัสเซียอิหร่านเป็นจุดศูนย์รวมอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเห็นสงครามตัวแทนที่มันเกิดขึ้นอเมริกาสนับสนุนทั้งฝั่งข้างบนนะครับฝั่งยุโรปคือสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ยูเครนรบกับรัสเซียนะครับฝั่งข้างล่างลงมานะครับอเมริกาก็สนับสนุนทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้อิสราเอลนะครับเพื่อต่อสู้กับกลุ่มกบฏฮามาสนักรบฮามาสนักรบฮูตีและก็ฮิชบอลเลาะห์ แล้วที่พูดมากลุ่มนักรบต่างๆเหล่านี้ทั้ง ฮูตีฮิชบอลเลาะห์ฮามาสนะครับส่วนใหญ่นะครับก็ได้รับสนับสนุนทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์กับอิหร่าน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นทั้งสองภูมิภาคในครั้งนี้นะครับเราจะเห็นกลุ่มของ ชาติต่างๆที่รวมกันแล้วก็ต่อสู้รบกันมันก็จะมีอยู่สองฝั่งฝั่งหนึ่งก็จะมีอเมริกาชาตินาโต้มียูเครนมีอิสราเอลนะครับอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะมองเห็นซีเรียนะครับเห็นอิหร่านโดยมีรัสเซียนะครับตั้งแท่นเงาทะมึนอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มกบฏต่างๆที่สู้รบด้วยกันก็จะมีกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับกลุ่มฮามาสนะครับกลุ่มฮูตีทางฝั่งทะเลแดงอันนี้เนี่ยก็มองเห็นภาพกว้างๆของกลุ่ม ชาติต่างๆที่อยู่เป็นพันธมิตรกันและก็อยู่เบื้องหลังในสงครามตัวแทนในครั้งนี้แต่ที่น่าสังเกตนะครับเราจะเห็นว่าการที่อิสราเอลสามารถใช้เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า Stealth นะครับบินเข้าไปทำลาย สถานกงสุลหรือว่าสถานทูตของอิหร่านในรัสเซียได้นะครับเส้นทางการบินของ อิสราเอล เอฟ สามสิบห้า เนี่ยนะครับมันก็ต้องบินผ่านทางเลบานอนนะครับเข้าไปในซีเรีย ปัญหามันก็คือว่าทำไมระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือว่าระบบเรดาร์ต่างๆของซีเรียนะครับจึงไม่สามารถตรวจจับเครื่องบินรบ stealth ของ ทางฝั่งอิสราเอลได้อันที่หนึ่งอันที่สองระบบป้องกันภัยทางอากาศที่อยู่ในซีเรียนะครับมันก็จะมีทั้ง เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมระบบอาวุธเหล่านี้จึงไม่สามารถป้องกัน stealth ของทางฝั่ง อิสราเอลได้หรือว่าเทคโนโลยีของ เอส สามร้อย สี่ร้อย นั้น ไม่สามารถที่จะตรวจจับระบบ stealth ของทางฝั่งอิสราเอลได้อีกกรณีหนึ่งกรณีที่สองก็คือหรือว่าไม่เปิดการใช้งานของระบบ stealth อย่าลืมนะครับว่า อิสราเอลกับรัสเซียเนี่ยเขาเรียกได้ว่ามันก็เป็นพันธมิตรกันอยู่ไกลๆนะครับเพราะฉะนั้นรัสเซียก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอิสราเอลอันที่หนึ่งอันที่สองนะครับแม้ว่าทางฝั่งอิหร่านนะครับจะพยายามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอิสราเอลโดยการส่งสงครามเป็นตัวแทนนะครับให้กับกลุ่มฮามาสมั่งให้กลุ่มกลุ่มฮิซบอลเลาะห์มั่งนะครับโดยการส่งขีปนาวุธให้กลุ่มต่างๆเหล่านี้ที่โจมตีของอิสราเอลเป็นประจำก็จะมีกลุ่มฮามาสนะครับที่ ยิงขีปนาวุธอยู่วันหนึ่งก็ สามสิบสี่สิบ ลูกเข้าไปในอิสราเอลนะครับอิสราเอลก็ถล่มกลับมาทีนะครับทั้งฮิซบอลเลาะห์ทั้งฮามาสนะครับ กลุ่มต่างๆเหล่านี้ก็อยู่ อยู่ได้ด้วยการที่สนับสนุนจากทางฝั่งอิหร่านนะครับแต่รอบนี้เหมือนกับว่าทางอิสราเอลนะครับเหมือน เรียกได้ว่าหมดความอดทนอาจจะหมดความอดทนก็เป็นไปได้นะครับก็เลยตั้งใจโจมตีอิหร่านซะเลยคือตั้งใจโจมตีว่าขอคุยกับคุณตรงๆเลยขอรบกับคุณตรงๆเลยเพราะฉะนั้น อิสราเอลเลยเปิดปฏิบัติการส่ง เอฟ สามสิบห้า นะครับ stealth นะครับบินเข้าไปถล่มกงสถานทูตหรือว่ากงสุลของ อิหร่านซะเลย การที่อิสราเอลถล่มสถานที่ต่างๆเหล่านี้กงสุลอย่างนี้มันก็เหมือนเป็นการประเกิดสงครามโดยตรงเลยครับว่าคุณกับผมมาเจอกันตรงๆตัวต่อตัวดีกว่าอย่าส่งตัวแทนมาเลยนั่นก็คือการประกาศชัดเจนของอิสราเอลว่าต้องการจะรบกับอิหร่านตรงๆอย่าส่งตัวแทนมาเลยเอากันตรงๆดีกว่าลักษณะมันก็คือการส่งสัญญาณของอิสราเอลไปแบบนี้ท่านผู้ฟังครับแน่นอนว่าทางฝั่งอิหร่านนะครับก็คงไม่นิ่งเฉยแน่นอนทางอิหร่านนั้นก็คงได้มีการตอบโต้อย่างทันควันทันทีแล้วโดยที่เสียงสะท้อนนะครับมันก็มาจากผู้นำสูงสุดของอิหร่านเองนั่นก็คืออายาโตเลาะห์อาลีกามาลีนะครับได้ประกาศลั่นออกมาเลยนะครับบอกว่าเขาจะลงโทษอิสราเอลอย่างสาสมที่ครับแล้วก็มีการไล่เลียงเป็นภาษาอิหร่านนะครับสรุปก็คือเขาต้องการจะเอาคืนแน่นอนและตอนนี้อายาโตเลาะห์กามาลีนั้นก็มีการเข้ามาประกาศนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับประมาณหนึ่งวันประธานาธิบดีอิบราฮิมของอิหร่านนั้นก็มีการออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าอิหร่านเนี่ยก็จะไม่ปล่อยผ่านแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องราวประเด็นแบบนี้เรียกได้ว่าการกระทำของ อิสราเอลเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ขี้ขลาดเขาประกาศออกมาอย่างนั้นนะครับและเว็บไซต์ของประธานาธิบดีอิหร่านก็บอกว่าอิสราเอลกำลังจะพ่ายแพ้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องส่งกำลังมาเพิ่มศรัทธาของตนเองคือหันมาเล่นงานตรงต่ออิหร่านแต่บังเอิญว่ามาเล่นงานผิดคนผิดสถานที่อันนี้ก็ออกประกาศเชิงข่มขู่เย้ยเยาะไปเลยนะครับเย้ยหยันกันเลยทีเดียว ท่านผู้ฟังครับสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของในกรณีที่อิหร่าน ประกาศเอาคืนนั่นก็คือการกล่าวโทษถึงอเมริกาด้วยนะครับในกรณีนี้บอกว่าอเมริกาเนี่ยต้องรับผิดชอบร่วมรับผิดชอบด้วยสหรัฐอเมริกาเองก็บอกว่าไม่ได้รู้เรื่องนะครับในกรณีนี้ครับและก็มีการคาดการณ์นะครับว่าฐานทัพของสหรัฐอเมริกาทั้งในอิรักในซีเรียก็จะเป็นเป้าหมายในการโจมตีเพิ่มขึ้นซึ่งทุกครั้งนะครับที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีการโจมตีฐานทัพของอเมริกาเป็นการตอบโต้เพราะว่ามันโจมตีได้ง่ายถ้าอยู่และก็อยู่ในส่วนที่ ในการเข้าโจมตีได้ถึงด้วยส่วนในของอิสราเอลนะครับมันก็คงที่จะค่อนข้างยากนะครับที่จะไปโจมตีสถานกงสุลของอเมริกาซึ่งผู้เชี่ยวชาญ <coughs> จากข่าวต่างประเทศหลายๆสำนักก็บอกว่าอิหร่านนะครับจะใช้กลุ่มฮิซบอลเลาะห์เป็นเครื่องมือในการตอบโต้อิสราเอลในครั้งนี้ซึ่งก็คิดว่านะครับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ก็คงต่อสู้ซึ่งฮิซบอลเลาะห์เนี่ยเขาก็ต่อสู้กับอิสราเอลอยู่แล้วและก็คงจะมีการใช้ขีปนาวุธตอบโต้อาจจะเป็นชุดใหญ่นะครับโจมตีสัก สามสิบถึงสี่สิบ ชุดโจมตีอิสราเอลแล้วก็บอกว่าโจมตีให้แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งทางฝั่งอิสราเอลเขาก็บอกว่าหากมีการโจมตีใหญ่ครั้งใหญ่เมื่อไหร่นะเขาก็จะทำให้พื้นที่ของเลบานอนนะครับเหมือนกับฉนวนกาซาซึ่งมันก็คือขึ้นท่ามกลางที่อเมริกานะครับได้มีการส่งระเบิดตระกูลมาร์กนะครับ เป็นมาร์ค ห้าร้อย แล้วก็ Mark สองพัน ให้แก่อิสราเอลนะครับมันก็เป็นการใช้สงครามจิตวิทยาในคำว่าไอ้เจ้าระเบิดแบบนี้นะครับมันจะส่งมาให้ได้ทุกเมื่อซึ่งคือส่งไปยังพื้นที่ของฮิซบอลเลาะห์เมื่อไหร่นะครับพื้นที่ตรงนั้นก็อาจจะราบคาบก็ได้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าอิสราเอลนั้นเขามีเครื่องบินรบที่เป็นทันสมัยคือ เอฟ สามสิบห้า นี่เองนะครับเพราะว่าความเป็น stealth ของมันนั้นก็สามารถจะทะลุทะลวงไปในพื้นที่เลบานอนต่างๆหรือแม้กระทั่งซีเรียเลยไปถึงอิหร่านได้แน่นอน รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ